ครับก็สวัสดีนะครับพี่ๆเพื่อนๆนะวันนี้ก็พบกันเช่นเคยนะครับเดชคนเช่าพระนะครับ เดี๋ยวนี้เปิดกล่อง FC จากชัยภูมินะครับเดี๋ยวดูไปพร้อมกันนะครับพี่ พอดี พี่เขาทักมาคือพระมาวันสองวันแล้วนะครับแต่ว่าดูไม่ทันนะครับดูไม่ทัน เดี๋ยว เบื้องต้นนะครับ พระ3องค์ อันนี้เป็นพระแท้ครับพี่ เนี่ยเป็นพิมพ์คะแนนเป็นพระแท้ แต่เป็นของเกจินะครับเป็นสายเกจิ สะสมได้นะครับแต่ว่า ราคายัง ไม่แพงนะครับราคายังไม่แพงนะครับ นี้เนื้อแท้นะครับพระเนื้อแท้แบบนี้คือพระสายเกจินะครับ นี่คือยุคหลังนะครับยุคหลัง เป็นสมเด็จยุคหลังแต่เป็นพระแท้นะครับ เนื้อดูง่ายครับเนื้อดูง่ายครับ นี่พระแท้นะครับอันนี้คือพระแท้คือเนื้อผง แต่องค์นี้ครับที่ เอามาดูเนี่ย คือเห็นอยู่ในรูปไม่ชัดเจนนะครับ เห็นอยู่ในรูปไม่ชัดเจน องค์นี้ ไม่ถึงสมเด็จ นะครับองค์นี้ไม่ถึงสมเด็จ เนื้อจะเป็นพระยุคหลัง 2,500 นะครับ องค์นี้เนื้อไม่ถึงสมเด็จนะครับ นี่ ไม่ใช่วัดระฆังไม่ใช่บางขุนพรหมนะครับเป็นพระต่างวัด นะครับ ถ้าเนื้อวัดระฆังจะไม่ใช่แบบนี้นะถ้าเป็นพระใหม่หลัง 2,500 เนื้อท่านจะไม่ใช่แบบนี้ครับ เนื้อท่านจะ เนื้อแกร่งนะครับเนื้อแกร่ง ถ้าใครเคยเห็นเนื้อ100 ปีเนาะ เนื้อท่านจะไม่ใช่แบบนี้นะครับ โอเคนะครับ อันนี้เคลียร์นะครับเคลียร์คือผมดูในรูปผมดู ไม่ชัดนะครับแต่ขอดูจริงๆเนี่ย ชัดเจนนะครับ ไม่ใช่พระ ที่มีความนิยมในการเล่นหานะครับ อันนี้ผมส่งกลับนะครับผมส่งกลับ ขอบคุณมากนะครับอันนี้มีแค่4องค์นะครับพี่จากชัยภูมิมีแค่4องค์นะครับ เดี๋ยวขอไปดูท่านอื่นนะครับ ครับอันนี้ของ FC ท่านที่2นะครับคือ มีชื่อกับนามสกุลมาหน้ากล่องแต่ไม่มีเบอร์โทรไม่มีที่อยู่ให้ติดต่อนะครับ เดี๋ยวถ้าเจ้าของพระเห็นพระแล้วเป็นพระตัวเองนะครับ ยังไงติดต่อ มาทางไลน์ผมหน่อยนะครับพอดีผมจะโทรแต่ไม่มีเบอร์นะครับ เนี่ยลักษณะหน้าพระนะครับถ้าเป็นเจ้าของพระน่าจะจำได้นะครับ นี่นะแล้วก็มี วัดเกตนะครับ วัดเกตนี้สะสมได้นะครับอันนี้สะสมได้ราคายังไม่แพงนะครับ อันนี้สะสมได้นะอันนี้เป็นพระยุคหลังสายอนุสรณ์วัดเกต เอ๊ะเดี๋ยวยังไงเจ้าของพระทักมาก่อนนะครับเจ้าของพระทักมาก่อน เดี๋ยวผมจะให้รายละเอียด ในพระอีกทีหนึ่งนะครับ โอเคนะครับ ชุดนี้ผมยังไม่ดูนะครับเดี๋ยวผมมาดูอีกทีหนึ่งนะครับให้เจ้าของพระติดต่อกลับมาก่อนนะครับ เพราะว่าไม่แน่ใจว่าของ FC ท่านไหนในไลน์ที่ทักไลน์กันนะครับ ต่อนะครับของ อันนี้พี่คนที่3นะครับคนที่3คือเหมือนตามหาพระถึงยุคนะครับแต่ถ้าไหนไม่ถึงยุคนี้ก็ขอผ่านไปก่อนนะครับ ที่เปิดมาเนี่ยมี แบบที่ผมได้เช่าหาอยู่องค์หนึ่งนะครับก็คือสังคตินะครับ สังคติล่าสุดผมก็แบ่งออกไปนะครับแล้วก็เป็นซุ้มระฆัง ซุ้มระฆังองค์หนึ่งนะครับเป็นหลวงปู่นาคคือพระสององค์นะครับมีแค่สององค์ ที่ ตัวผมไปได้นะครับ อันนี้ผมจะติดต่อเจ้าของพระกลับไปนะครับ สององค์นี้ที่ไปได้นะครับเดี๋ยวผมส่องให้ดูเนื้อนิดนึงครับ อันนี้สังคติถึงยุคนะครับอันนี้สังคติถึงยุค อันนี้วัดระฆังนะครับอันนี้วัดระฆัง ส่วนนี้ หลวงปู่นาคนะครับ เห็นไหมสองเนื้อแต่เป็นพระแท้ พระแท้ทั้งคู่นะพระแท้ทั้งคู่ นี่นะครับ เห็นดูง่ายนะครับอันนี้คือพระแท้ดูง่ายอันนี้เป็นพระ หลวงปู่นาคนะครับ อันนี้จะมองเป็น ซุ้มระฆังนะครับ ส่วนสังคติองค์นี้ อันนี้ก็เป็น เนื้อที่ผมสะสมอยู่แล้วครับ เนื้อที่ผมสะสมอยู่แล้ว นี่นะครับ แป๊บหนึ่งครับแป๊บหนึ่ง ให้ดูชัดๆครับให้ดูชัดๆ เดี๋ยวนี้เปิดหลายกล่องครับอันนี้ก็กล่องที่3นะครับ กล่องที่3นี้ได้1องค์นะครับ ดูดีๆนะครับนี่นะ มาแบบนี้นะครับแบบนี้คือผมรับเข้านะครับ เนื้อหานี่ไม่ต้องแบบพูดถึงเลยนะครับ เห็นปุ๊บก็ คุ้นเคยอยู่แล้วพระที่เนื้อถึงยุคที่รับเข้านะครับ แบบนี้รับเข้านะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวผมเทียบองค์อื่นให้ดูครับ แบบนี้ยังไม่รับนะครับแบบนี้ยังไม่รับ เป็นพระยุคหลังครับเป็นพระยุคหลังทำมายุคหลัง นะครับ อันนี้ JD ครับ JD อันนี้ยังไม่ได้แบบตามสายตาผมนะ ก็คือยังไม่ได้รับนะครับยังไม่ได้รับ มีรับแค่ สังคตินะครับสังคติกับซุ้มระฆัง เดี๋ยวขอดูองค์นี้แป๊บนึงครับ เดี๋ยวเพิ่มเติม อกคุดองค์นี้อีกองค์หนึ่งนะครับ องค์นี้ผมเพิ่มเติมนะครับผมรับเข้านะครับ อันนี้อกคุดบางขุนพรหม นะครับ องค์นี้ถึงยุคนะครับองค์นี้ถึงยุค ดูง่ายด้วย โอเคนะครับ3องค์นะครับ FC ท่านนี้รับเข้า3องค์ โอเคครับวันนี้ดูง่ายครับดูง่าย โอเคครับอันนี้3องค์นะครับ ส่วนอันนี้ ยังไม่ใช่นะครับยังไม่ใช่แตกต่างจากองค์เมื่อกี้นะ อันนี้ถ้ามองก็เป็น หลวงพ่อกวย นะครับแต่ว่า เนื้อทำมาเหมือนเป็น พระกุบางขุนพรหมนะครับ เนื้อคล้ายๆบางพระกุบางขุนพรหมแต่ไม่ใช่นะครับแบบนี้เห็นเยอะนะครับเห็นเยอะ องค์หนึ่งปกโพ อันนี้ไม่แน่ใจนะว่าปีไหน นะครับแต่เนื้อดีนะครับเนื้อดีเนื้อดี เป็นพระ สายบางขุนพรหม สะสมได้ โอเคนะครับกล่องนี้3องค์เดี๋ยวผมติดต่อไปครับ เอาครับก็ต่อของ FC บุรีรัมย์นะครับ FC บุรีรัมย์มา4องค์นะครับ มา4องค์พอจะพอมองเห็นไหมครับ วัดเกตยังไม่ได้เช่านะครับองค์นี้ยังไม่ได้เช่านะครับ อันนี้ขอส่งกลับนะครับ ตุ๊กตาก็ขอส่งกลับนะครับ องค์นี้ยังไม่ได้เช่าหานะครับ ลองดูนะครับลองดูนะ องค์นี้เป็นพระ แท้แต่ว่าเป็นพระต่างวัดนะครับไม่ใช่สายอนุสรณ์ ไม่ใช่วัดระฆังไม่ใช่บางขุนพรหมนะครับ อันนี้พระต่างวัด เป็นพระแท้นะครับนี่องค์นี้ แต่ยุคหลังครับยุคหลังหลัง 2005 อีกทีหนึ่งนะครับ องค์นี้ก็ยังไม่ได้เช่านะครับยังไม่ได้เช่า แบบนี้ผมเห็นบ่อยนะครับ โอเคนะครับ FC บุรีรัมย์นะครับ เดี๋ยวผมส่งกลับนะครับ บุรีรัมย์มีที่เดียวครับอำเภอนาโพนะอำเภอนาโพ โอเคนะผมส่งกลับนะครับ ทั้ง4องค์นะครับยังไม่ได้เช่าหานะครับ อันนี้ FC โคราชนะครับถ้าเห็นแล้วก็ทักทายมาทางไลน์อีกทีหนึ่งนะครับ พระที่มานี่มาทั้งหมด6องค์นะครับ คือจริงๆแล้ว อยากดูแค่องค์เดียวนะครับก็คือ ปกโพ องค์นี้นะครับ ถ้าเห็นคลิปเดี๋ยวนะแป๊บนึงครับ ไม่แน่ใจว่าจะชัดหรือเปล่านะครับ ถ้าเห็นคลิปแล้วก็ทักมาได้ครับทักมาทางไลน์ได้ครับพระมาถึงแล้วนะครับ เดี๋ยวไปทีละองค์ครับผมดูให้ไปทีละองค์องค์นี้เป็นพระแท้ นะครับ อันนี้เป็นพระแท้แต่ ไม่ใช่สายสมเด็จนะครับ เอาไม่ถึงยุคสมเด็จเอาอย่างนี้นะครับไม่ถึงยุคสมเด็จแล้วก็ไม่แน่ใจว่า เป็นท่านไหนสร้างแต่เป็นพระแท้นะครับ เนี่ย พระแท้ครับ ก่อน 2500 นะครับช่วงก่อน 2500 อันนี้ไม่ใช่นะครับพี่ อันนี้ไม่ใช่นะครับอันนี้ไม่ใช่ อันนี้ก็เป็นพระดีนะครับพระแท้ อันนี้สะสมได้นะครับอันนี้สะสมได้ แต่ผมคิดว่าเป็นเกจินะครับเป็นเกจิสร้างนะครับ อันนี้ ไม่ใช่วัดเกตนะครับไม่ใช่วัดเกต อันนี้ผมปล่อยผ่านนะครับ องค์นี้ก็เหมือนกันครับปล่อยผ่านเหมือนกันนะครับปล่อยผ่านเหมือนกัน ก็เดี๋ยวติดต่อมาครับอันนี้หลวงปู่นาคครับ ปกโพหลวงปู่นาคครับผมไปได้อยู่นะผมไปได้อยู่ ติดต่อทักมาทางไลน์อีกทีนะครับพี่ถ้าเห็นคลิปถ้าไม่เห็นเดี๋ยวผม <laughs> ถ้าไม่ทักมาเดี๋ยวผมโทรไปครับ เดี๋ยวผมทักไปบอกครับผม โอเค ครับเดี๋ยวอันนี้ FC กำแพงเพชรมาองค์เดียวนะครับอันนี้มาองค์เดียวเป็นพิมพ์พระประธาน เดี๋ยว พรุ่งนี้ผมดูให้นะครับพรุ่งนี้ผมดูให้ <laughs> พอดีวันนี้ ดูไม่เห็นเนื้อแล้วนะครับ ดูไม่เห็นเนื้อแล้วนะครับ อันนี้มืดแล้วนะครับอันนี้เกือบทุ่มหนึ่งนะครับแต่ว่าเป็นแสงของไฟนะครับ เดี๋ยวผมดูให้พรุ่งนี้นะครับพี่ โอเคนะครับอันนี้ของค้างของพี่ FC กำแพงเพชรไว้1องค์นะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมดูเพิ่มเติมให้ FC จากสระบุรีนะครับ เฉลิมพระเกียรตินะครับ มี 3 องค์มา 3 องค์นะครับ พรุ่งนี้ผมดูให้นะครับ พรุ่งนี้ผมดูให้นะครับ 3 องค์นะครับ คือตอนนี้มืดนะครับ มองไม่เห็น เนื้อหาของพระแล้วนะครับ แต่พอเห็นจะมองเห็นฟอร์มพระอยู่ แต่ว่า ขอไปดูพรุ่งนี้สว่างๆนะครับ FC หนองคายกล่องใหญ่นะครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ ผมเปิดดูพระแป๊บ นี่ FC จากหนองคายนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมดูให้นะครับ เดี๋ยวผมมาลงช่องให้นะครับ อันนี้ผมแจ้ง FC ไว้ก่อนนะครับเผื่อ มีเพิ่มเติมหรือเปล่ามี2ห่อครับ มี2ห่อ